ในตอนที่ซามุกาดและอีไรจาจะเข้ามาโจมตีพร้อมกัน ก็ได้มีระเบิดลงมากลางวงพวกเขา ทันใดนั้นมีกลุ่มคนปริศนาออกช่วยดราเคนออกไปจากวงล้อม นิดเถอะทำไมถึง เร็วเข้าไม่มีเวลาแล้ว คนนั้นได้พาดราเคนหนีไป เมื่อเห็นดังนั้นอีไรจาถึงกับเจ็บใจมาก บ้าเอ้ย ด้วยเหตุนี้ศึกป่าเว็บฮูดจบลง กลับไปด้านกลุ่มปฏิวัติกำลังร้อนรน เพราะกลุ่มที่โจมตีอิราจามีเพียงทอรัน คนพี่เท่านั้นที่กลับมา ทันใดนั้น ได้ผู้หญิงควบม้ามาส่งดราเคน ดราเคนเป็นไงบ้าง ฉันสบายดี แค่เจออะไรแปลกๆนิดหน่อยนะ ส่วนเธอคนนี้คือ จังหวะนั้นเธอได้เปิดเผยว่าคือแรมซี่ และดูเหมือนเธอจะเป็นเพื่อนเก่าของอามิและดราเคนด้วย เธอเล่าว่าได้ยินข่าวว่ามีการปฏิวัติ เธอจึงร่วมรวมผู้คนจากที่ต่างๆ ส่วนเธอล่วงหน้ามาช่วยก่อน แต่อีกไม่นานพวกของเธอก็คงจะมาถึง คนที่มามีจำนวนถึง 1,000 เลย ด้วยเหตุนี้ทำให้ตอนนี้กองทัพพวกเขาก็ได้มีคนเพิ่มมาอีกรวม 1,800 คนเลย ทุกคนดีใจเย่เย่กลับไปด้านพวกเอลฟ์
กลับไปด้านพวกเอลฟ์ได้เสียกำลังพลถึงหลายร้อยคน จึงตัดสินใจกลับไปตั้งหลักที่เมืองโตโรสโตนก่อน อีไรจาเจ็บใจที่จัดการกลุ่มกบฏไม่ได้ แถมยังพาลูกน้องมาเจ็บหนักอีก จงลงโทษตัดผมตัวเอง เขาต้องใจจะแก้มือ โดยจะยกทัพใหญ่ไปจัดการ ก็ไม่รู้ว่าฐานพวกมันอยู่ไหน แถมพวกมันไม่ออกมาสู้ตรงๆอีก และด้วยเหตุนี้ทำให้ตอนนี้การส่งหินแร่ต้องหยุดไป โดยไม่มีกำหนด เมื่อไม่มีแร่ทำให้จักรวรรดิกรีนแลนเทียน เริ่มขาดรายได้อย่างมหาศาล นั้นทำให้ประชาชนเอลฟ์เริ่มไม่พอใจ รวมถึงคิงแฮร์รี่ด้วย อีไรจา เจ้าคนไม่ได้เรื่อง คิงแฮร์รี่จึงเรียกอีไลล่ามา ให้ไปช่วย แต่เธอปฏิเสธ จนแฮร์รี่โมโห พูดว่า ถ้าเธอปฏิเสธอีกนี่แล้วก็ ฉันจะกักบริเวณเธออยู่ที่แถบชนบทในบ้านเล็กๆ โดยไม่นั้น อีไลล่าจึงจำใจต้องไป แต่คิงแฮร์รี่เขาได้ส่งทหารม้าฟินดา 3,000 คนไปช่วย ด้วยเหตุนี้ อีไลล่าได้นำทหารม้าฟินดา พร้อมลูกสมุนคู่ใจเธอ ไททันกับทหารซามูกาดของเธอ ทั้งหมดนี้ราว 5,000 นาย ได้ขึ้นเรือไปยังทวีปสโตน ตัดภาพมายังคิงแฮร์รี่ เหตุการณ์กบฏในสโตน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหัน แต่ก็ช่างเถิด